ให้ผลผลิตน้อยลงอย่างซี่นะพี่น้อง เฮาก็ เอาฝรั่งกิมจูออกไปก็สิมี พุทราสามรส ขึ้นมา แทนที่ไว้จังซี่นะพี่น้อง กาไว้วางสั้นวันต่อไป คือบ่ต้องรอเลย เมื่อ บักสีดาเฮาต้นใหญ่ขึ้นเฮาก็ตัดแต่งกิ่งเขาจังซี่ก็คือ ตัดแต่งกิ่งออกแล้วพี่น้องนี่ จำกัดทรงพุ่มเขาไว้แค่นี้ อย่าให้เขาไปกว้างกว่านี้วันต่อไป ทรงพุ่มเขาให้มันอยู่ระยะนี้ คือเฮาจำกัดทรงพุ่มเขาแล้ว เขาก็แตกกิ่งกันเฮาตัดแต่งกิ่งแล้วเขาก็แตกกิ่งกันออกมาใหม่คือเก่าพี่น้องฝรั่งนี่ เฮาเอาไว้ซ้ำใดมันก็อยู่ซ้ำนั่นล่ะฝรั่งนี่ สมมุติว่ากิ่งเขาออกมายาวๆสิเมื่อเฮาเก็บผลผลิตหรือว่าเก็บหน่วยของเขาออกไปแล้วแม่นบ่พี่น้อง เฮาก็ตัด ให้เขาอยู่ทรงพุ่มอยู่ประมาณนี้เฮาก็ตัดตรงนี้ออกซะเขาก็สิแตกตาออกมาใหม่ อยู่ระดับที่เฮาต้องการ วันเถาะ ก็เลยว่า ปลูกบักทันใส่ไปเลยจังซี่นะพี่น้อง นี่ก็สิใส่ปุ๋ยแล้วสิใส่ฝุ่นเขามื้อนี้ ใส่ฝุ่นเขา ได้พ่นดินไว้แล้ว แล้วก็มาสังเกตเบิ่ง ว่า พุทราจัมโบ้ที่ได้ปลูกไว้แล้วนี่ เมื่อเขาต้นใหญ่ขึ้น สูงขึ้นจังซี่นะพี่น้องนี่คือจังต้นนี่ นี่เป็นพุทราจัมโบ้ที่ปลูกไว้ เมื่อเขาต้นใหญ่ขึ้น ต้นฝรั่งมันก็ต้นใหญ่ขึ้น เฮาก็ตัดแต่งกิ่งเขา จำกัดทรงพุ่มเขาว่าต่อไปพี่น้องให้มันอยู่ซ้ำนี่ ให้มันอยู่ลักษณะนี้ คือให้พืชสองอย่างนี่อยู่ร่วมกันได้ว่าซั่นเถาะได้ผลผลิตทั้งสองอย่างจังซี่นะพี่น้อง ที่คิดไว้วางสั้น แล้วก็ต่อไปก็สิ ขยายไปเรื่อยๆ ขยาย ต้นพุทรานี่ไปเรื่อยๆ ให้เขาอยู่จำกัดทรงพุ่มเขาพี่น้องบักสีดานี่ ให้เขา ทรงพุ่มเขาแผ่ออกมาไกล เมื่อเขาแผ่ออกไปไกลๆเขาก็ตัดแต่งกิ่งเขาซะ เขาก็สิแตกก้านแตกกิ่งก้านออกมาใหม่ ให้ผลผลิตเฮาคือเก่าจังซี่นะพี่น้อง แล้วก็กิ่งเขาสิใหญ่กิ่งเขาสิสมบูรณ์ถ้าเฮาจำกัดทรงพุ่มเขาไว้ใกล้ๆย้ายเขาไปไกลถ้าเขาทอดยาวไปไกลจังซี่ กิ่งก้านเขาก็บ่ใหญ่บ่สมบูรณ์จังซี่นะพี่น้อง นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งของพุทราจัมโบ้ กำลังแตกใบอ่อนออกมา เมื่อใบเก่าเขา แก่ไป ร่วงหล่นไปเขาก็สิแตกยอดอ่อนขึ้นมาจังซี่ล่ะพี่น้อง ให้ว่าทายใบไม้ว่าไปทายยอดไม้ เขาก็สิแตกออกมาจังซี่ ต้นนี้ก็ยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ย เต็มที่เพียงแต่ว่า เอาปุ๋ยขี้ เอาขี้ควายเอาขี้งัวเข้าไปพี่น้อง มาหยอดจักสองกับมือนี่แหละต้นนี้ก็ได้ พุทราจัมโบ้ดูว่าเขาก็ กำลังแตกใบอ่อนออกมางามอยู่พี่น้อง ปลูกไว้ทดลองปลูกไว้อยู่5ต้น แล้วก็ ตอนนี้ก็ ลง พุทราสามรสไว้อีก40ต้นในสวนนี่แหละในสวน ป่าสวนบักสีดานี่ แล้วก็ยังมี ฝรั่งหงเป่าสือปลูกไว้อีก30ต้น ก็ปลูกไปเรื่อยๆพี่น้อง ฝรั่งหงเป่าสือปลูกไว้อีก30ต้น ก็ปลูกไปเรื่อยๆพี่น้อง ทดลองปลูกว่าหงเป่าสือ ฝรั่งใส่แดงที่ว่าเพิ่นว่ามันเป็นลูกยากลูกยาก เป็นหน่วยยากเอาผลผลิตยาก จังซี่นะก็ทดลองมาปลูกว่า มันสิได้ผลผลิตบ่ มันสิคุ้มค่ากับเฮาเฮ็ดไปบ่ จังซี่นะพี่น้อง ก็เลยตอนนี้กำลังพรวนดิน เพราะว่าเขาก็แตกยอดอ่อนออกมาแล้ว พรวนดินสิเอาปุ๋ยแล้วก็ เอาปุ๋ย มาหยอดเขาจักหน่อยแล้วก็ใส่ฝุ่นขี้งัวไป ดีนะพี่น้อง นี่ก็เป็น ฝรั่งหงเป่าสือพี่น้องที่ได้ปลูกไว้ เพิ่งเอา ต้นพันธุ์ลงมาปลูก ทดลองปลูกเบิ่ง ว่าเขาสิให้ผลผลิตคือจังกิมจูบ่ จังซี่นะนี่เขาก็เริ่มแตกใบอ่อนออกมาแล้ว ก็เอาลงมาปลูกก็ ตัดยอดเขาพี่น้องตัดยอดแล้วก็ เด็ดใบที่ว่ามันแก่ๆที่ว่าเขาติดมากับต้นนั่นเด็ดออก เขาก็เริ่มแตกตาไม้ออกมาแล้ว แตกตาไม้ออกมาแล้วก็เลย จะมาพ่นดิน พ่นดินแล้วก็ ใส่ปุ๋ยเขาใส่ฝุ่นเขา นี่ก็เริ่มแตกตาออกมาเบิดแล้วพี่น้อง ฝรั่งหงเป่าสือ ตอนนี้ก็ พ่นดินแล้วเตรียมสิใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยก็บ่ต้องไปใส่หลายนะพี่น้องใส่ห่างๆโคนต้นเขาประมาณจะ ประมาณ จักว่าประมาณ2 คืบพี่ละ ใส่โรยไปรอบๆนี่จะเฝ้าไปใส่โคนต้นเขาเดี๋ยวเขาสิตายซะ ย่านเขาตายนี่นะ อันนี้ก็ถือว่าน่าจะติดแล้วจังซี่นะพี่น้อง สิใส่ฝุ่น ใส่ปุ๋ยเขา เริ่มแตกใบอ่อนมาเบิดแล้วพี่น้องทดลองปลูกไว้30ต้น ต้นนี้ก็แตกใบอ่อนออกมาคือกันต้นพุ่นก็แตก แตกใบอ่อนออกมา เอาก็ พ่นดินสิใส่ปุ๋ยเขา พ่นดินก็จะไปพ่นใกล้ๆโคนต้นเขาเลยพี่น้องพ่นห่างๆไว้ เอาก็ใส่ปุ๋ยโรยรอบๆโคนต้นอย่าไป ใส่ใกล้โคนต้นเขาหลาย ต้นนี้ก็เริ่มแตกยอดอ่อนมาแล้วพี่น้อง นี่เป็นฝรั่งหงเป่าสือทั้งหมดพี่น้องหงเป่าสือทั้งหมด ทำการปลูกไว้ทดลองปลูกกันต่อไป แต่ว่ากิ่งมันเป็นกิ่งพันธุ์ต้นน้อยนะพี่น้องกิ่งพันธุ์มันต้นเล็ก มันก็เลย ดูว่าโอ้ยคือต้นน้อยแถมมันสิได้กินน้อยบ้างสินะ เฮ็ดไปตามทุนเนาะพี่น้องทุนหน่อยก็ซื้อต้นน้อยมาสินะ ซื้อต้นน้อยมาทดลองปลูกเบิ่งสินะ สิซื้อกิ่งต้นใหญ่เขาตอนนี้ก็ รู้สึกว่า ราคาก็สิสูงแหน่จักหน่อยกิ่งพันธุ์พี่น้อง เลยซื้อต้นน้อยๆมาทดลองปลูกเบิ่งซะก่อน ถ้ามันให้ผลผลิต ได้ผลผลิตดีก็ค่อยขยายกันต่อไป ขยายต่อไปเรื่อยๆ คิดดีก็ มันอาจจะขยายอยู่ว่าพี่น้องเพราะว่าตลาด มันเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่ ลองซิมเบิ่งแล้วมื้อนั้นก็ ต้นที่ปลูกไว้แต่ก่อนนี่ได้ซื้อมาปลูกก็ รู้สึกว่ารสชาติเขา หอม หวานกรอบมันเอาไปพี่น้อง เปรี้ยวนิดๆเปรี้ยวหวานมันเข้าไป เปรี้ยวหวานแล้วก็มันสิมีกลิ่นหอมนะ ฝรั่งใส่แดง เอาของโปซื้อนี่ ก็เลย มาทดลองปลูกเบิ่ง บางต้นก็แตกกิ่งออกมาซ่านะจังน้อยพี่น้อง มันก็สิค่อยๆแตกตาออกมา น่าจะติดอยู่ น่าจะติดอยู่หลายต้นอยู่ แต่ว่าต้นบ่ทันแตกก็มีแต่ว่าเริ่มแตกมาแล้วเพราะว่า ห้าลางต้นก็ ใบที่ติดมากับต้นเขาก็เด็ดซ่าไปนี่นะปล่อยไว้เขาก็เลยแตกซ่า เด็ดยอดเขา อันนี้พอจังน้อยก็ใส่ปุ๋ยเอาน้ำแล้วก็ สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงว่า ฝรั่งหงเป่าสือต้นน้อยๆที่ซื้อมาปลูกนี่มันสิใหญ่บ่มันเป็นตาได้กินหน่วยบ่จังซี่นะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิใส่ ฝุ่น ขี้งัวมาใส่พี่น้องเนี่ย อันนี้ใส่ ฝุ่น กายะไปใส่ใกล้โคนต้นหลายพี่น้องอย่าไปใส่โคนต้นเขา ใส่ห่างๆไว้ประมาณคืบ ประมาณออกมาห่างต้นประมาณคืบหนึ่งนะเบ้ เดี๋ยวใส่ ไปใส่ใกล้โคนต้นเขาสิตายซะก่อนใส่สองกำมือพี่น้องรอบๆโคนต้นนั่นสิ รอบห่างๆไว้ประมาณคืบหนึ่ง ไปไว้เดี๋ยวค่อย หา วัสดุมาคุ้มเขา พอแล้วแค่นี้พี่น้องใส่ประมาณ2กำมือต่อต้น2กำมือต่อต้นก็พอแล้วเพราะว่า เขาเพิ่งแตกยอดแตกใบรากเขาก็อาจจะยังบ่ทันแข็งแรง อันไหนต้นเขายังน้อยอยู่ ก็ย่านเขาเข้มหลายมันสิตายซะก่อนจังซี่นะพี่น้อง ค่อยใส่ไปเรื่อยๆแต่ว่าอย่าไปใส่เงาเขาอันเถาะ อย่าไปใส่ใกล้โคนต้นเขาใส่ห่างๆไว้2กำมือก็พอแล้วพี่น้องนี่2กำมือพอใส่ห่างๆโคนต้นไว้ แค่นี้ก็พอแล้วพี่น้อง2กำมือ เดี๋ยวก็เวลารดน้ำมันก็ จะอยู่ ระยะห่างปานนี้ คันไปใส่เงาเขาย่านเขาตายซะก่อนนะ เพราะ ต้นเขายังน้อยอยู่ แตกต่างออกมา เบิ่งว่า ต่อไปมันสิใหญ่สิงามมันเป็น ดอกเป็นหน่วยบ่ก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกเทื่อนึง ทดลองปลูกต่อไปพี่น้อง30ต้นมันสิรอดจักต้น สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆแตกใบอ่อนออกมาแล้ว สำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณ พี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปดีๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับ